มันยาวเด้มันยาวมันหัก
บ่ความหมายว่านี่แหม่อันใหญ่ๆมันนี่แหม่บ่ได้หมายความ
เออมันหักมันหักมันยาวๆมันก็หนีมันหัก มันบ่หมดมันก็หัก
เอ้ยแม่ใหญ่
นี่
ญาตินะ เอาบ่ลูกขวดของบาท50 บาท
โอ้ยบ่เคยซื้ออันหมู่นี้
คันไปฮอดบ้านเฮาบัดว่า60 70
เออแม่นอยู่เอาไปโลด
แม่น แต่ว่าข่อยซื้อน้ำดองข่อยเพิ่นก็ขาย50 บาทนั่นล่ะเขาเจ้า
มันคือบ่เคยซื้อของหมู่นี้
บ่เคยซื้อก็ซื้อลองเบิ่ง
ซื้อแล้วมึงแม่บ้านสิว่าโอ้คือกวดดีแท้จ้ะ
เออ กดดูทะเลให้ร้อนติ
แม่น
กวดดูเท่าใดทั้งหมด
บ่เบิดบ่มีฟูบ่มีหลุด
มีแต่ขาด
เออคันขาดนั่น
คันละจักบาท
50 บาท
50 บาท
แม่น
มันบ่เป็นตาเอาติ
ก็เป็นตาเอาแล้วเนาะ
เตาก็ซื้อตัว
คือบ่เอา
เอาข่อยสิเอาอยู่แหมข่อยจังได๋จังว่าข่อยสิบ่เอา
เอาหลายๆต้มจั่งได้ถูก
เอามันคือหลุดแล้ว
เอามันก็สิมีอัน
ถือกปานใด
ความหมายก็สิมีอันย้ายถอบบ่เพียงกันมันก็หลุดซะล่ะ
เอออันมันเข้าบ่เพียง
มันก็บ่ เสมอไปเบิดล่ะเอาพวกนี้คือสนุกใส่เงินแท้
เอา
มันว่าบ่มีเนาะ
กันเงินหมื่นออกก็ให้เอามาปันตุข่อยใช้ได้ผู้ข่อยบ่ได้นำหมู่แน่นี่
บ่มีอีหลีเอาสองข้าง นั่นล่ะของเจ้านะ
แม่นแล้วเจ้า ได้ขายฝ้อยเนาะ
เอาอัน
โอ๊ย คันเจ้าซื้อข้อยก็สิได้ขายอีหลีนั่นล่ะ
เอาอัน อยากได้อันสามก้านร้อยเนาะ <laughs> ก็ได้
โอ๊ยคันข้อยปลูกเองข้อยไปหักเองน่ะข้อยสิให้เลย3ก้านร้อย
อันนี้รับมันมาเป็นอันเป็นโลสิยาย
อัน เออซื้อกิโลสอบเขาเจ้าเขาเจ้ามาเป็นสอบเป็นสอบก็ซื้อกิโลเขาเจ้า
แม่น แต่ว่าอันผู้นายแดงอยู่ในหน้ารถนั่น อันร้านนั่นถือคือร้านนี้บ่
ซื้อ เออ
ราคาเดียวกันนั่นแหละ
ร้านนี้ถือแหมคัน
เออ
40 บาท
เอาหลายพะนะ
เออ
คันเอาน้อยก็คือกันละ
ร้านนี้ไม่ได้ขาย 40 บาทนี่
พะลุง
ว่า ตัวเขาเจ้าเขาเจ้าสิด่าบ่
เออก็เจ้าสิด่าไม่ไงหรอก ไม่ไงหาอย่ามาเว้าอีหยังสิวะ
เออ
เอากระตัวทั้งพี่ว่าขาย40 บาทเอา
ขาย
อันนี้
ทั้งบุญกับ40บาทก็ขายดอกสิหวานตัว
อันนี้กับอันนี้
อันไหนเป็น
อันนี้มันแก่ติ
บ่ มันก็แถมมันแถมมันบ่มีอันนั้นดอก
อันนี้คือเป็นอันช่วงบ่ยาว50 บาท
เออมันบ่ยาว
คน45นึง
นั่น
เออ
นั่นสิส่งแหมเออ
เออส่งก็ส่งคือกัน 45คือกัน
ส่งกันคันเอาหลายเราก็ให้คือกันก็ยังมาเบิ่งหลายๆร้าน
มาเอา
ต่อ40 บาทบ่ได้ติ
40ก็ได้คันจะเอาเป็น20กัน
เออเพิ่นเอาหลายอยู่สิ
ไอ้ข่อยเพิ่นจะเอาไปขายไหมยาย
นั่นล่ะมาเอาโลดเป็น20บ่
มันใกล้ตลาด
เอาจัก10อันได้40
โอ๊ยเจ้าคือเอาน้อยแต่อีพ่อเอ้ย
เอา10 10 11 12
10 อันก็ได้ขายดอกได้
ก็แม่นอยู่เอาเลือกเบิ่งเลือกเบิ่ง
แต่ว่ามันคนละ
เป็น 12 อัน
เพิ่นสานคนละรูปแบบเนาะอันนั้นเพิ่นสานเนาะ
อืม อืม
อันท่าใด
เออเขาเจ้าทักอันทักตอนหลัง
ท่าใดมันมั่นกว่ากันเอา
ค่านี่
ท่า
อันนี้ล่ะติ
ค่อยซื้อเว้าเปรียบเทียบนะยายเนาะ ข้อยไปเมียงเลยเขาเจ้า
เนาะ
เอาอันนี้เดี๋ยวตั้งหากดอกเอา
ก็บ่เห็นเนาะ
นี่ว่าเงินบัดนี้
เงิน ไว้เงินข่อยบ่มีแหมก็ยังมาเงินข่อยบ่มีแหม
ยากน้ำข่อยอีกติ
เพิ่นเฮ็ดอันนี้
เอาว่านี่ได้แล้วให้นี่ 40 บาท 10 อัน
อันนี้ก็สิเอาตั้งห่างดอก ก็สิให้ยายอันละ 50 บาทดอก
ได้บ่ยาย 40 บาท
10 บาท
เจ้าคือข่อย 40 บาท
ไอ้ 40 บาทนั่นล่ะ อันนี้ก็สิจ่าย 50
บ่น้อยดอก
เพิ่นอยู่ภูเวียง
ร้อยหนึ่งเนาะ
เออ เพิ่นอยู่ภูเวียงพุ้นเด้ยายเนี่ย
อันนี้ต่างหากดอกนี่
เอาไว้มาแล้ว
ก็อยู่นำกันนี่ล่ะ
เอาเลือกเบิ่ง เลือกเบิ่ง
เป็นจักบาทอันนี้ 40 บาท
400 ตัว 10 อัน 40 ก็ 40 คือเก่าแหละ
เจ้าก็หาแนวมามัด
มันก็ต้องแนวมัด มันก็ตกลงกันได้เก็บมา